เราก็จะเดินทางกันต่อนะครับ ไปน้ำตก ตาดหมอกนะครับ อันนี้จากน้ำตกสองนางไปนะครับ เราก็จะ เดินทาง กันต่อนะครับ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เวลามาเที่ยว ท่องเที่ยวเราต้องระมัดระวัง เดินทางไป น้ำตกตาดหมอกกันต่อนะครับ ปกติ ตัวไฮไลท์ก็อยู่ที่น้ำตกตาดหมอกนะครับ แต่ผมคิดว่านักท่องเที่ยวน่าจะเยอะนะครับ ผมก็เลย แวะมาที่น้ำตกสองนางก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็น ทางเดินนะครับ ฝั่งด้านขวาก็จะเป็น ทางน้ำตกที่ไหลลงมานะครับชันนิดนึง เป็นเหวนะครับ ลงไป ต้องระมัดระวังนะครับ นี่ก็เป็นต้นไม้ลมเราก็จะรอดนะครับ ก็มี ลวดสลิงให้จับนะครับ ตลอดทางอยู่ ที่อันตรายนะครับ แต่ว่าเสาก็มี ชำรุดบ้างนะครับ นักท่องเที่ยวก็ต้อง ระมัดระวังนะครับ ประมาทไม่ได้นะครับ สำหรับเส้นทางที่อันตราย ตรงนี้นะครับเป็นทางแยก เลี้ยวซ้ายจะมา น้ำตกสองนางนะครับ ส่วนเลี้ยวขวาก็จะไปน้ำตกตาดหมอกนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงใต้ ลูกศรชี้ขึ้นไปนะครับ น้ำตกตาดหมอก ตามป้ายก็บอกว่า 200 เมตรนะครับ แต่ว่าค่อนข้างจะชันนะครับ ทาง ค่อนข้างจะชัน นี่เป็นทาง เดินขึ้นนะครับ น้ำตกตาดหมอก อุทยานแห่งชาติ ตาดหมอก จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ วันอาทิตย์ที่ 15 กันยายน 2567 นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2นะครับ บ่าย 2 10 นาทีนะครับ เราจะเดินขึ้น น้ำตก ตาดหมอกกันนะครับ ระยะทางบอกว่า 200 เมตรนะครับ ค่อยๆเดินนะครับ เน้นความ ปลอดภัยเป็นหลักนะครับ ทางเดินจะค่อนข้างชันนิดนึง นักท่องเที่ยวก็ เริ่มทยอยกลับแล้วนะครับ ตอนนี้บ่าย 2ครับ ระยะเวลาในการเดินทางก็ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับตอนเดินขึ้นมานะครับ ส่วนขากลับน่าจะเร็วกว่านั้นนะครับ วันนี้เสาก็ชำรุดนะครับ ดินสไลด์ลงมา นี่ทางเดินขึ้นนะครับ ค่อนข้างจะชันนะครับ แต่เราก็จะ ค่อยๆเดินนะครับ โอ้ ป้ายเตือนหัวทิ่มนะครับ ที่ห้อยด้านบน น่าจะหักนะครับ 200 เมตรนะครับ แต่รู้สึกว่า ยาวไกลเหลือเกินนะครับ
มาจากอยุธยามาคนเดียวอ่ะสุดยอดเลย ใจ อยุธยาไม่แปลกนะแต่ว่าอยุธยามาคนเดียว ไม่พาเพื่อนมาด้วยเลย สุดยอด
รอพี่ รออยู่ครับ
โอ้ยลื่นว่ะ
ถอดรองเท้า
ไอ้
มาทางนี้
เออ
เฮ้ยระวัง
ไอ้นี่ มันไม่มีดอกยางใช่ไหม
เนี่ยจับเนี่ย จับเนี่ย เดี๋ยวของทางตะวันมองไม่รู้ ขอให้คอหายดีนะคะลูกกินน้ำได้ไม่ต้อง
ทางขึ้นชันมากนะครับ ลงมาเลยพี่
คู่
อุ้ย
ระวังระวัง
ระวังนะครับ ระยะทางค่อนข้างจะชันนะครับ ป้ายบอกว่า200 เมตร ทำไมมันไกลเหลือเกิน200 เมตร ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับในการเดิน เน้น ความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ ทางขึ้น ชันมากนะครับ ทางขึ้น200 เมตร แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ ทำ รั้วกั้นราวจับไว้ค่อนข้างดีนะครับ
ไปก่อนเลยครับ
อ๋อครับผม
เหนื่อยไม่ไหว
โอ้ตังร่วง ทางค่อนข้างลาดชันนะครับ ต้องระมัดระวัง เป็นพิเศษ น้ำตกตาดหมอก น่าจะเดินได้มา ครึ่งทางแล้วนะครับ คิดว่า น้องด้านหน้านี่ ใส่เสื้อ น่ารักมากนะครับ โชว์แผ่นหลัง เป็นไงบ้างพี่เล็ก อีกไกลไหม
ถ่ายยัง
ผมถ่ายสองนางก่อน
เหรอจะลงไปสองนางสวยไหม
เดี๋ยวผมยืดเลย พอได้อยู่
เหรอเดี๋ยวจะลงไปสองนางละเห็นละ
อ่ะ
จะถึงละนิดเดียว
ได้พี่ได้
โอ้แต่แรกถอดใจว่าเฮ้ยมันหลงไงมันงงไง
เอา ครับพี่อ่ะเดี๋ยวผมไปก่อน ครับผม เจอรุ่นพี่ที่มาด้วยกันนะครับ พี่เข้ามาตาดหมอกก่อน ส่วนผมไปสองนางก่อนนะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่า เป็นวันอาทิตย์นะครับ คือทางเลาะนี่ก็เป็น ทางไหลเขานะครับ ทางนี้ก็เดินไม่ยากเท่าไหร่ เพียงแต่ว่า ทางขึ้นมา จะชันนิดนึงนะครับ ชันนิดหน่อย200 เมตรนะครับ ป้ายบอก แต่ทำไม ไกลเหลือเกินนะครับ200 เมตรยังไง ไม่รู้ว่าถึง ครึ่งทางหรือยังนะครับ จริงๆมันก็น่าจะเกิน100 เมตรแล้วนะครับ ทางเดินตามไหล่เขานะครับ สำหรับน้ำตกตาดหมอกนะครับ โอ้ ด้านซ้ายจะเป็นเหวนะครับ การเดินต้องระมัดระวังนะครับ ระมัดระวังนิดนึง อ๋อ ตรงนี้ก็คือ น้ำตกตาดหมอกนี่ เป็นน้ำตกที่ มองดูจาก น้ำตกสองนาง ชั้นที่3จะมองเห็นนะครับ ตรงนี้เป็นหน้าผาเลยลงมา ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นน้ำตกตาดหมอก เป็นน้ำตกตาดหมอกนะครับ น้ำตกตาดหมอก จะไหลลงไปสู่ รวมกันที่น้ำตก สองนาง ชั้นที่2นะครับ จะไปรวมกันตรงนั้น นะครับ ที่เรามองเห็นไกลๆ ตรงนี้ คือน้ำตกตาดหมอกนะครับ มอง เห็นวิวไกลๆนะครับ นึกถึงน้ำตก น้ำตกสาริกานะครับ นึกถึงน้ำตกสาริกา ที่จังหวัดนครนายกนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ แต่ว่าน้ำตกสาริกาไม่สูงขนาดนี้นะครับ เดินทางกันต่อนะครับ ทางนั้นก็จะ ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลยก็ได้ ทางนั้นจะขึ้นมานะครับ ลองมาอยู่ฝั่งนี้ดีกว่า น้องๆเดินขึ้นมานะครับ
อ๋อแล้วจะ เลือกโดเรมอนทำไม
ฝั่งเราก็จะเป็นการเดินลงไปนะครับ น้ำตกตาดหมอกนะครับ สวยงามนะครับน้ำตกตาดหมอก ตรง น้ำตกตาดหมอกเนี่ยที่เรามาถ่าย เราจะเห็นแค่ตรงฐานนะครับกลับขึ้นไปถึงตรง กึ่งกลางนะครับ เราจะไม่เห็นบนยอดนะครับ ถ้าบนยอดเราจะต้องมองจาก น้ำตกสองนางชั้นที่3นะครับถึงจะมองเห็น บนยอดนะครับ ยอดไหลลงมาเบื้องล่าง นะครับ แต่จะเห็นส่วนบนนะครับ ถ้าน้ำตกตาดหมอกเนี่ย ดูจากน้ำตกสองนางชั้นที่3จะเห็นส่วนบนนะครับ ส่วน น้ำตก ตาดหมอกที่มาดูตรงฐานจะเห็น ส่วนต้นนะครับส่วนปลายจะไม่เห็น เห็นแค่ส่วนต้น ทางเดินก็ โหดใช้ได้นะครับ ก็มีสูงชันตอนทางขึ้นมานะครับ ทางขึ้นมาจะสูงชันนิดนึง โอ้นักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันนะครับ เป็น สายน้ำตกนะครับที่ไหลลงมา เราก็จะเห็นใน ส่วนแรกอย่างที่บอกนะครับ ส่วน ครึ่งแรกนะครับ ส่วนที่อยู่บนยอดจะมองไม่เห็นนะครับ จะเห็นเป็นชั้นที่2ครับลงมา พักที่2ลงมา ส่วนแรกไม่เห็นนะครับ แต่ถ้าเรามองมาจากน้ำตก สองนางนะครับ เราจะเห็น นะครับ เราจะเห็น ส่วนยอดนะครับแต่เราไม่เห็นส่วนต้นนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ นักท่องเที่ยวก็เลยเยอะนิดนึงนะครับ ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มวัยรุ่นนะครับมาเที่ยวกัน ตรงนี้ก็จะเป็นวิวนะครับวิวเต็มๆตรงนี้นะครับ ขึ้นไปจนไปเห็น ส่วนบนของน้ำตกนะครับ ปริมาณน้ำก็ไม่ถือว่าเยอะมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าโอเคกำลังสวยใช้ได้นะครับ ถ้าเยอะกว่านี้ก็จะ สวยงามมากกว่านี้นะครับ สำหรับน้ำตกตาดหมอก เป็นหน้าผาสูงชันเลยนะครับตรงนี้ หน้าผาสูงชัน สวยงามมากนะครับ สำหรับใครที่จะมาเที่ยวนะครับก็แนะนำในช่วงนี้ น้ำตกกำลังสวยนะครับ น้ำตกกำลังสวยใช้ได้นะครับ สำหรับน้ำตกตาดหมอก จังหวัด เพชรบูรณ์นะครับ
อุ้ยแม่